สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเร็วๆ <laughs> ไม่ได้อัปเดตนานมาก คือฟ่อนเลี้ยงน้องทลิตเองใช่ไหมคะ ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยง เพราะฉะนั้นก็ตั้งแต่วันแรกที่กลับจากโรงพยาบาล มันก็จะมีความป่วนปวง คือวันแรกเนี่ย น้องแบบร้องไห้แล้วเรายังไม่รู้ใจเขา สรุปร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> ก็คือแบบคือเด็กทารกเนี่ยจะไม่ร้องไห้ถ้าเขาปกติ แต่ถ้าเขาหิวไม่สบายตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะร้องไห้ คืออาทิตย์แรกเนี่ยค่อนข้างป่วนค่ะ ตอนนี้น้อง2อาทิตย์แล้ว วันนี้ที่ถ่ายเนาะ น้องอายุ14วันเรียบร้อยเต็ม ก็เริ่มรู้ใจกันมากขึ้น แต่จะบอกไว้เลยนะคะว่าเวลาของคุณแม่จะหมดไปกับคุณลูก แล้วยิ่งคุณหมอเขาขอให้ฟ่อนอดทนเหนื่อยหน่อย1เดือน ก็คือให้เอาลูกเข้าเต้าตลอด ก็คือหมายความว่าในทุกๆครั้งที่เขาร้องหิวเนี่ย ให้เอาเข้าเต้าเรา ยังไม่ให้ป้อนขวด 1เดือนเนี่ยเหนื่อยหน่อย ก็เพื่อลูกค่ะ แล้วก็ในเดือนถัดไปก็จะเริ่มให้นมผ่านขวดนมบ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือเนื่องจากเราไม่ได้นอนติดกันหลักแบบ6ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราจะได้นอนอย่างมากก็3ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง แล้วเราก็จะต้องตื่นมาให้นมลูกละ คือที่โรงพยาบาล BNH เนี่ยเขาฝึกลูกเราไว้ดี เหมือนทหารเลย คือทุกเลข 12 3 6 9 ตามนาฬิกานะคะ คือทุก3ชั่วโมงเนี่ยลูกจะต้องกินนม <laughs> เพราะฉะนั้นฟ่อนก็จะตั้งนาฬิกาในมือถือไว้เลยว่า โอเค ทุกเวลาเนี้ยจะต้องเตรียมให้นมลูกแล้ว ซึ่งก็ได้เทคนิคมาจากคุณตาอีกเทคนิคหนึ่ง คุณตาบอกว่าพยายามอย่าให้ลูกร้อง คือสมมุติเนี่ยบ่ายสามถึงบ่ายสามละ เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะต้องตื่นมากินนม พ่อก็บอกให้ปลุกมากินก่อนเลย พอคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวลูกอ่ะเขาจะเรียนรู้ว่าร้องไห้แล้วเขาจะได้กินแล้วเขาจะเป็นเด็กขี้งอแง ซึ่งอันเนี้ยฟ่อนก็ใช้สูตรเดียวกับคุณพ่อ ก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่เจ้าหนูทลิตของเราหรือน้องสตรองเนี่ย เขาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ <laughs> คือจะโวยวายอะไรอย่างเงี้ย คือแต่สำหรับคนเป็นแม่ก็น่ารักอะเนาะ คือแบบสมมติถ้าช่วงเช้าเนี่ยน้ำนมเรามีเยอะใช่ไหมคะ เราไม่ได้ตื่นมาปั๊มตอนกลางคืน เพราะจะปั๊มแค่ช่วงกลางวัน นมมันก็จะขัดๆเต็มๆ ดูดนิดเดียวก็ไหลแล้ว เขาก็จะดูดแบบมีความสุข แต่เราก็ต้องระวังไม่ให้เขาสำลักใช่ไหม แต่พอช่วงเย็นๆหรือค่ำๆที่แบบนมเราแบบไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันก็จะ มันไม่ใช่ไม่มี แต่มันจะไหลไม่พุ่งเท่าตอนเช้า เขาก็จะแบบดูดไปแล้วก็ ฮู้ ฮู้ <laughs> แบบมี sound effect อะไรเงี้ย คือที่จริงอะอยากจะถ่ายให้ดูมาก แต่มันแบบ ภาพมันมีติด <laughs> หน้าอกอะไรเงี้ย ก็เอาลงไม่ได้ แต่ฮาดี เราก็จะสรุปได้คร่าวๆว่า เขาเป็นเด็กที่เอาเรื่อง รักคน ติดมือ เรื่องติดมือเนี่ย คุณหมอหรือทุกๆคนก็บอกว่าไม่ต้องไปกลัวหรอก เพราะว่า เขาจะติดมือเราสักกี่เดือนกี่ปีเชียว แล้วพอเขาเดินได้วิ่งเล่นเองได้ คราวนี้เขาก็ไม่ได้อยากให้เราอุ้มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องตักตวงให้ได้มากที่สุด ในช่วงที่เขาติดมือเราเนี่ยแหละ อ่ะติดมือเสร็จแล้วก็ติดเต้า อันเนี้ยฮามาก คือเวลาให้นม เราเห็นแล้ว แล้วก็มองหน้าเขา เนี่ยหลับแล้ว แต่ปากยังแบบ แล้วก็จะดูดช้าลง ช้าลง ช้าลง แล้วพอเราจะดึงออกใช่ไหม คือจริงๆเวลาจะเอา ปากลูกออกจากเต้าเนี่ย เราจะต้องเอานิ้วเข้าไปด้วย เพื่อไม่ให้หัวนมเราบาดเจ็บ เพราะบางทีเขาดูดแรงอยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาจะหลับเคลิ้มๆเนี่ย คือกำลังดูดเขาไม่ค่อยมีละ พอเราดึงออกใช่ไหมคะ ดึงออกปุ๊บ ทลิตนี่รีบแบบนี้เลย <laughs> รีบรัวปากอีกแล้ว คือขำมาห่วงเต้า ก็เนี่ยค่ะ ก็อายุน้องเขา14วันที่สร้างความปั่นป่วนให้กับคุณแม่ นี่ก็สภาพก็แบบจากตอนแรกที่บอกไปว่า พอลูกออกจากตัวแล้วรู้สึกแบบหน้าเนอกลับมาดีอะไรเงี้ยใช่ไหม นี่หน้าผิวก็กลับมาโอเคนะ นี่ไม่ได้แต่งหน้าแต่แบบสิวก็เริ่มกลับมาแล้ว เพราะว่านอนไม่พอจ้า <laughs> แล้วก็ผอมลง ผอมลงเร็วมากนะคะ นี่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก แต่จากที่อัปเดตไปคราวนั้นว่า ที่ไม่ได้ชั่งหลังคลอดทันทีมาชั่งหลังคลอด10วันน่ะ 61 มา 53 แล้วตอนนี้คิดว่าลงอีก แล้วเนี่ยแขนนี่แบบกลับมาแบบจะเฟิร์มแล้วอะ เนี่ยไม่มีท้องแฉ <laughs> มีนิดหน่อย <laughs> มีนิดหน่อย แต่ก็แบบก็ไม่ได้ใหญ่แล้วอะ ตอนใกล้คลอดนี่ใหญ่มาก เพราะว่าเราอุ้มเขาไงคะ เราอุ้มเขาตลอด เรามีความสุขที่ได้ทำแบบนั้น แล้วแบบมันก็ลงไป ตอนเนี้ยจะต้องหาวิธีที่ทำให้ ขากับก้นอะ ลงไปได้เร็วๆ แต่นี่ confirm เลยนะ เลี้ยงลูกเองนี่คือน้ำหนักไปเร็วมาก แล้วก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ในเดือนแรกเนี่ย คืออย่างฟ่อนไม่ได้ซีเรียสกับตัวเองเลยนะ อาบน้ำเหลือวันละรอบด้วยซ้ำตัวเอง แล้วก็พุ่งไปที่ลูกเขา พุ่งไปที่น้องทริส ล่าสุดตอนนี้อาการก็ของน้องเขาก็ตามที่บอกเนาะ ก็เป็นเวลาตามเลข 12 3 6 9 แต่ก็จะมีงอแงระหว่างวัน เวลางอแงเนี่ยเราก็จะต้องหาให้เจอว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็เนี่ยที่ฟ่อนเคยบอกว่าให้จดบันทึก อันนี้ก็จะเป็นที่ฟ่อนจดบันทึกเรื่องอึก็จะมีลืมจดบ้างอะไรบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะรู้คร่าวๆว่าเขาอึประมาณ 3-4 ครั้งต่อวันนะอะไรเงี้ยแต่คุณหมอเด็กก็บอกมาแล้วว่าประมาณ2ครั้งขั้นต่ำต้อง2ครั้งถึงจะโอเคของน้องทลิตนี่ก็ประมาณ4ครั้งเราก็ถามหมอแล้วว่าแล้ว เกิน2ครั้งเป็นไรไหมคะหมอบอกไม่เป็นไร คือหมอเขาก็บอกวิธีดูง่ายๆว่า อึเด็กในแพมเพิร์สนะคะถ้าให้รวมกันได้แล้ว2แกนกระดาษขั้นต่ำนะก็คือไม่ใช่ว่าเราเอามารวมนะคือเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเนี้ยรอยเปื้อนถ้าใหญ่ขึ้นประมาณนี้ก็ถือว่าครบแล้ว แต่ถ้าแต่ละครั้งประมาณนี้แล้ว2ครั้งก็ถือว่าโอเคก็คือแบบให้กะกะเอาว่าลูกเรากินไปแล้วออกมาได้เยอะแค่ไหน แล้วก็ให้สังเกตสีอึถ้าเป็นสีเขียวหรือมีมูกเลือดเนี่ยก็ให้รีบพาไปหาหมอแต่ตอนนี้ก็หลังจากที่ตัวเหลืองผ่านไปเราก็เอาลูกไปปิ้งเช้าเย็นเช้าเย็นก็ตอนนี้ก็โอเครอไปเจอคุณหมออีกทีนึง1เดือนไปรับวัคซีนอีกรอบนะคะแล้วก็ไปรอฟังผลเลือดด้วยว่าผลเลือดไทรอยด์โอเคไหมอะไรไหมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆส่วนอัปเดตอาการคุณแม่คร่าวๆก็ หมดสภาพตามที่เห็นนะคะก็ ประมาณนี้แต่อ๋อแผลผ่าตัดนี่คือแบบโอเคมากเลยนะตอนนี้เหมือนคนปกติมากๆมีแค่บางจังหวะคือฟ่อนอะอยากนอนคว่ำเล่นกับลูกอะแบบหมายถึงนอนคว่ำแล้วก็เล่น อะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีแบบวุบนิดนึงแต่ก็ ไม่เจ็บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นที่ฟ่อนหรือเปล่า ฟ่อนแข็งแรงหรือเปล่าฟ่อนก็ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ใช่คนแข็งแรงอะไรเบอร์นั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกเลยว่าแบบแบบแผลเราดีมาก เป็นเส้นแล้วก็ ไม่นูนไม่อะไรแล้วก็เราฟื้นตัวได้เร็วอะไรเงี้ยคือเราไม่บอบช้ำเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าคุณหมอคะ ขอคารวะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะช่วงนี้ก็จะพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยเพราะว่าความทรงจำแย่มากแล้วก็จะพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆถ้าไม่ลืมเนาะ ก็อย่าลืมว่ากด Subscribe กดไลค์แล้วก็อยากทราบอะไรก็พิมพ์ถามมาได้เลยค่ะแล้วก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาได้ถ้าฟอนทำได้ฟอนจะทำให้ค่ะแล้วก็ไปคุยกันในเพจโตไปด้วยกันได้นะคะยังไงฟอนแม่ฟอนกับคุณพ่อสโตนรอตอบรออ่านอยู่วันนี้ก็บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mellow Tree Kids และกดติดตามเพจโตไปด้วยกัน Family Journey ด้วยนะคะ